EURO FOCUS ใน EP นี้นะครับมาส่องกันว่านัดสุดท้ายในกลุ่ม C ทีมไหนจะเข้ารอบตามเนเธอร์แลนด์ไปบ้างนะครับ วันนี้มีการแข่งขันกันทั้งหมด 4 คู่ด้วยกันนะครับ 2 คู่ที่เตะกันเร็วเป็นนัดสุดท้ายในกลุ่ม C นะครับนั่นคือเนเธอร์แลนด์ว่าฮอลแลนด์เจอกับนอร์ทมาซิโดเนียนะครับและก็ออสเตรียเจอกับยูเครน 2 คู่นี้เตะพร้อมกันช่วงเวลา 5 ทุ่มตรงนะครับ เนเธอร์แลนด์นะลอยลำเข้ารอบไปแล้วนะครับมี 6 คะแนนจาก 2 นัดถึงแม้ว่าจะแพ้ในนัดสุดท้ายให้กับนอร์ทมาซิโดเนียแต่ว่าถ้าวัดกันแล้วเนี่ยต่อให้อีก 1 คู่ออสเตรียกับยูเครนที่มี 3 คะแนนทั้งคู่มีผลแพ้ชนะและจะมี 6 แต้มเท่ากับเนเธอร์แลนด์แต่ว่ายูโรคราวนี้ในรอบแบ่งกลุ่มนับระบบ head to head ก่อนดูลูกได้เสียนะครับเพราะฉะนั้น head to head ของเนเธอร์แลนด์นั้นพวกเขาชนะทั้งยูเครนและออสเตรียมาถ้ามี 6 แต้มเท่ากันยังไงก็เป็นที่ 1 ของกลุ่ม อันดับที่ 1 ของกลุ่มอย่างเนเธอร์แลนด์นั้นจะเข้าไปสู่รอบต่อไปนะครับเจออันดับที่ 3 ที่ดีที่สุดของกลุ่ม D E หรือ F ซึ่งอาจจะเป็นงานหนักก็ได้แต่ยังไงก็ตามพวกเขาเข้าอันดับที่ 1 อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้นอร์ทมาซิโดเนียกับเนเธอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์พักตัวผู้เล่นได้เยอะทีเดียวนะครับส่วนนอร์ทมาซิโดเนียนั้นก็เล่นเพื่อศักดิ์ศรีเล่นเพื่อแฟนบอลเท่านั้นแต่ผมมองว่าคู่นี้เนเธอร์แลนด์เองยังไงก็เหนือกว่าและอาจจะได้เห็นการลองผู้เล่นใหม่ๆด้วยนะครับน่าจะชนะไปได้ผมว่าน่าจะชนะสัก 2-0 สำหรับคู่นี้นะครับจ่าฝูงของกลุ่มการันตีว่าเป็นเนเธอร์แลนด์อย่างแน่นอน อีกหนึ่งคู่ครับคู่นี้ต้องแย่งชิงกันเข้ารอบโดยตรงเลยนั่นคือออสเตรียกับยูเครนนะครับทั้งคู่นั้นมี 3 คะแนนมาจากเกมนัดแรก2นัดแรกนะครับแพ้เนเธอร์แลนด์เหมือนกันและชนะนอร์ทมาซิโดเนียมาเหมือนกันสิ่งที่เหมือนกันอีกอย่างหนึ่งคือลูกได้เสียที่0ครับลูกได้เสียบวกลบเป็น0แต่สิ่งที่ต่างคือประตูได้ เนี่ยยูเครนเยอะกว่าคือได้4ครับพวกเขายิงเนเธอร์แลนด์ได้2และยิงนอร์ทมาซิโดเนียได้2ส่วนเสียก็เสีย4เหมือนกันนะครับเสียให้เนเธอร์แลนด์ไป3เสียให้นอร์ทมาซิโดเนียไป1ขณะที่ทางฝั่งของ ออสเตรียนั้นพวกเขาได้3เสีย3แพ้เนเธอร์แลนด์ 2-0 ครับแล้วก็ชนะนอร์ทมาซิโดเนีย 3-1 ถ้าเกิดว่าคู่นี้จบผลเสมอลูกได้เสียเท่ากันที่0กับ0วัดที่ประตูได้จะเป็นยูเครนที่ได้เปรียบ คู่นี้ทั้ง2ทีมไม่มีใครต้องการแพ้นะครับรูปเกมน่าจะออกมาแบบอึดอัดพอสมควร เพราะอะไรถึงแม้ว่า จะต้องการชนะการันตีเข้ารอบอย่างแน่นอนแต่ถ้าแพ้ขึ้นมาก็การันตีตกรอบเหมือนกันนี่คือสิ่งที่พวกเขาไม่อยากเสี่ยงการมี1แต้มและไปวัดกับ ทีมอันดับ3ที่ดีที่สุดของกลุ่มอื่นซึ่งตอนนี้มีทางสวิตเซอร์แลนด์ที่มี4คะแนนเป็นอันดับ3ที่ดีที่สุดในกลุ่ม A ไปแล้วก็อาจจะพอวัดได้เล็กน้อยมีลุ้นกับกลุ่มอื่นๆเล็กน้อยนะครับนี่คือสิ่งที่พวกเขาอาจจะลุ้นได้ เพราะฉะนั้นรูปเกมวันนี้คือทั้งคู่ดูเชิงกันอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ไม่มีใครบุ่มบ่ามบุกเข้าหากัน1ลูกแล้วอุดอาจจะเกิดขึ้นได้ ถ้าให้ผมมองว่าเกมรับออสเตรียนะดีกว่ายูเครนแต่เกมรุกยูเครนนะดีกว่าออสเตรีย คู่นี้สูสีอย่างมากนะครับ โอกาสออกเสมอนะมีสูงแต่ถ้าให้ผมเลือกผู้ชนะผมมองว่ายูเครนที่มีเกมรุกที่จัดจ้าน น่าจะยิงประตูออสเตรียได้ถึงแม้จะเสียแต่พวกเขาน่าจะยิงคืนได้เฉือนชนะได้ว่าอย่างนั้น และนี่คือ preview ในกลุ่ม C นะครับนัดสุดท้ายช่วงเวลา 5 ทุ่มเตะพร้อมกันถ้าผล preview ออกมาตรงแบบที่ผมบอกก็จะเป็นเนเธอร์แลนด์อันดับที่ 1 ยูเครนอันดับ 2 และออสเตรียตกรอบตามนอร์ทมาซิโดเนียไป นี่คือ Euro Focus ใน EP นี้นะครับฝากไว้ด้วยกับ Sport Bar นะครับฝากติดตามไปด้วยใครที่เข้ามาชมขอบคุณด้วยแล้วก็ติชมมันเข้ามาได้นะครับเพื่อพัฒนาต่อไปแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับพรีวิวในกลุ่มอื่นๆนัดสุดท้ายว่าทีมไหนจะมีโอกาสเข้ารอบบ้างครับ